เข้ากล่อง ไอ้เหี้ยเข้ากล่อง ก็โอเคครับวันนี้จะมา unbox กล่องนะจะเป็นไมค์ตัวนี้นะครับ โอนิคุมะโฮโก เอ็ม หกสามศูนย์ Black นะครับซื้อมาจาก ไอ แฮป นะ คือจะเข้าก็เข้าได้นะสปอนอะ มา มันแกะกันเลย คัตเตอร์กูอยู่ไหนวะ อ๋อเจอละ มึงดูคัตเตอร์กูไอ้เหี้ยมันจะแกะขาดไหมวะ สนิมเขอะ มันจะแกะขาดเนี่ยแกะจากอะไรกันเดียว นี่แล้วกันเนี่ยมีให้แกะเนี่ย เฮ้ยโดนกล่อง ไม่เข้าไอสัตว์ มันได้เข้ามันได้เข้าอ่ะได้ดู กลัวเยอะกันไปปะวะนี่นะ ข้างบนไม่เข้าเว้ย อ๋อ เข้ากล่อง ไอ้เหี้ยเข้ากล่อง อะไรวะ แล้วคนแก่แค่ฝั่งเดียว เออ เออ กูขีดได้ตรงมาก กูกรีดได้ตรงไม่ได้ขีดไอสัตว์ กรีด อ๋อ ทำไมกูไม่เอาแกะข้างบนวะโง่หรือเปล่า ตรงนี้ ใครมันจะเข้าอวยอ่ะขนาดแกะกล่องยังแกะไม่เป็นเลย อ๋อ โห นี่นะ นี่นะครับ เป็นเจ้าตัว โอนโอนิคุมะ โฮโก เอ็ม หกสามศูนย์ Black นะครับ แกะกันเลยเก็บคัตเตอร์ก่อนนี่เดี๋ยวบาดมือ โอ้ยสัตว์เอ้ย มีเทปติดอีก เอาจ้ะ เปิดไม่ออก อ๋อ
A few minutes later.
มาแล้ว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  ด้านไหนวะเนี่ยด้านนี้ชัวร์แน่นอน อ่า คืออะไรวะ อ๋อก็ดูเอานะครับคืออะไรวะ ก็ดูเอานะครับ นี่นะครับคืออะไรก็ไม่รู้นะครับอ่านไม่ออกนะครับ เอาครับ เอายังครับนี่นะ มา เชดโด หยิบจากไหนดี นี่ นี่อันนี้ก็หมุนล็อกได้นะ นี่นะหมุนล็อกได้เลยนะ เปิดปิดอะไรด้วยเนี่ย เออว่าดีว่ะ เนี่ยมันหมุนล็อกได้นะ เออ อันนี้ก็มีสายอะไรเนี่ย ยู เอส บี อะไรของมันก็มาไม่รู้ไหนเสียบตรงไหนวะ อ๋อตรงนี้ ใช้ได้นะครับ นี่นะครับ เจ้าตัวโอนิคุมะโฮโกะ เอ็ม หกสามศูนย์ Black อยากจัดที่ไหน I have ซี พี ยู ดิครับ I have ซี พี ยู I have ซี พี ยู อยากจัดต้อง I have ซี พี ยู ที่ผมใช้อยู่ตัวนี้นะครับ นี่นะ มันมีฟังก์ชันก็คือ สามารถปรับองศาไอสัตว์ได้ปิ๊กตก สามารถปรับองศาไมค์ได้ มีการแบบถอนไมค์ถอดถอดไม่ได้ถอนไอ้เหี้ย ถอดไมค์ได้ มีสกรูห้าหรือแปดใส่ขาดไมค์อื่นได้ เออ ใช้ ยู เอส บี Type C แล้วก็มีปุ่มเปิดปิดไมค์ข้างบนแบบแตะเอาก็ปิดแล้วอะแต่แตะให้ดูแล้วกันนะ เนี่ยมันมันปิดแล้วเมื่อกี้เนี้ยไม่ได้ยินเสียงใช่ไหมล่ะ แล้วก็จะมีไฟสถานะบอกบอกอยู่ เขียวก็คือไมค์อะใช้อยู่ แต่ถ้าเป็น ก็คือไม่ติด คือไมค์ก็ปิดไมค์อยู่ เออ แค่นั้นแหละครับ ก็อย่าลืมนะครับ ร้านจัดแต่คอมอันดับหนึ่งต้อง I have ซี พี ยู ถึง
I have I have ซี พี ยู เบอร์หนึ่งต้องมาที่นี่ I have I have ชุดนงชุดนอนชุดคอมประกอบ I have.